เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนไปคำนวณกันนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนะ ถ้าเกิดนับจากวันที่ออกคลิปวิดีโอ เงินสมทบชราภาพนะครับ เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ ได้รับ จำนวนเท่าๆกันทุกๆเดือนนะครับ ตลอดชีวิตเลย ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน คิดดังนี้นะครับ สามสิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาท ตัวอย่างที่สี่นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สามพันเจ็ดร้อยสิบแปด บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนเลย ตัวอย่างที่ห้านะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมาสิบห้าปีเป๊ะเลยนะครับจำนวนหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับถ้าสิบห้าปีเป๊ะเลยก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สองพันเจ็ดร้อยสี่ บาทนะครับได้รับเงินทุกๆเดือนเป็น ตลอดชีวิตนะครับเรามาดูนะครับจากตารางนี้นะจะเห็นว่า ถ้าส่งเงินสมทบประกันสังคมจำนวนปีอื่นๆนะครับ ก็จะได้รับบำนาญตามตารางนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้พูดหรือคำนวณให้ดูในทุกๆตัวเลขหรอกนะครับมันจะเยอะเกินไปเพราะนั้นเราก็ดูจากตารางนี้แหละแล้วก็ลองไปหัดคำนวณดูก็ได้นะครับอย่างเช่นส่งสามสิบสี่ปีได้รับเงินบำนาญ หกพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทส่งสามสิบสามปีได้รับเงินบำนาญ หกพันสามร้อยห้าสิบสี่ บาทส่งสามสิบสองปีได้รับเงินบำนาญ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท ส่งสามสิบเอ็ดปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทส่งสามสิบปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทส่งยี่สิบเก้าปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาท ส่งยี่สิบแปดปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ บาทส่งยี่สิบเจ็ดปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทส่งยี่สิบหกปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า บาท ส่งยี่สิบสี่ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท ส่งยี่สิบสามปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันสามร้อยยี่สิบหก บาท ส่งยี่สิบสองปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทส่งยี่สิบเอ็ดปีได้รับเงินบำนาญ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้คำนวณให้นะครับก็สามารถแจ้งนะครับหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยของคุณมาได้ และส่งจำนวนปีเท่าไหร่นะครับก็สามารถพิมพ์บอกมาได้เลยเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะครับฟรีๆก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท sso ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไรนะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ sso ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะเช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับคำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ